กราบสวัสดีครับวันนี้นะครับเราก็ได้กลับมากันอีกหนึ่งรอบนะครับกับการทดลองการใช้สเม็กไทต์นะครับกับ ปลาแต่ละชนิดนั่นเองนะครับรอบที่แล้วนะครับเราทดสอบกับปลานิลไปแล้วนะครับโดยวันนี้นะครับผมก็มีปลาชนิดหนึ่งที่พี่ๆทุกท่านนะครับให้ความสนใจแล้วก็อยากสอบถามว่าใช้แล้วมีผลอะไรกับปลาชนิดนี้ไหมนะครับนั่นก็คือปลาทับทิมนั่นเองนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาทดสอบกับปลาทับทิมนะครับจำนวนห้าสิบตัวนะครับซึ่งเป็นไซส์ เขาเรียกว่าถือว่าเป็นไซส์ประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วได้แล้วนะครับก็คือ ก็ยังไม่ใหญ่มากก็อยู่ในพื้นที่นะครับ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตารางเมตรนะครับหรือว่าประมาณสองตารางเมตรนะครับในบ่อพื้นที่เท่านี้นะครับแล้วก็จะใช้สเม็กไทต์ทดลองเหมือนกับปลานิลเลยนะครับโดยใช้สเม็กไทต์นะครับยี่สิบกิโลกรัมนะครับในพื้นที่แค่สองตารางเมตรนะครับแล้วก็ใส่ลงไปนะครับแล้วเราก็มาเก็บผลกันอีกทีนะครับเราจะทิ้งไว้สักประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับหรือสองวันนั่นเองนะครับ อ่าเดี๋ยวผมจะเริ่มใส่เลยนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดสงสัยว่าใส่ไปแล้วมีผลต่อปลาหรือไม่นะครับก็รอติดตามดูได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นสเม็กไทต์นะครับของทางบริษัท THAI GREEN AGRO ของเรานะครับหรือว่าชมรมเกษตรปลอดสารพิษนะครับปกตินะครับพื้นที่ที่ใช้จริงๆนะครับก็คือหนึ่งกระสอบยี่สิบกิโลกรัมนะครับกับพื้นที่หนึ่งไร่นะครับไม่ว่าจะเป็นบ่อปลานิลบ่อปลาทับทิมบ่อกุ้งนะครับต่างๆเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะครับ จะสามารถช่วยจับพวกแก๊สแอมโมเนียแก๊สไข่เน่านะครับพวกไนไตรไนเตรต ในบ่อกุ้งบ่อปลาได้นะครับแล้วก็ช่วยจับขี้เลนด้วยนั่นเองนะครับ อันนี้ผมจะใส่ลงไปเลยนะครับ อันนี้จะเป็นชนิดเม็ดนะครับเรามีสองชนิดจะมีชนิดเม็ดแล้วก็ ชนิดผงนะครับ ผมจะกระจายให้ทั่วๆพื้นที่เลย วันนี้ก็เป็น วันเสาร์นะครับที่ วันที่วันเสาร์ที่ หกนะครับกันยายนนั่นเองนะครับเป็นเวลาบ่ายโมงยี่สิบแปดนาทีนะครับผม อันนี้เป็นเวลาปัจจุบัน ที่เราเริ่มใส่กันนะครับ อันนี้จะเป็นถือว่าเป็นการใส่ที่ค่อนข้าง เยอะมากนะครับเยอะกว่าพื้นที่ หลายเท่าตัวเลยนะครับอาจจะทำให้พี่ๆเห็นว่าสีน้ำนะครับมันขุ่นนะครับแต่ว่าจริงๆแล้วนะครับถ้าเราใช้ในพื้นที่หนึ่งไร่เนี่ย จะทำให้น้ำของเรานะครับ มีระดับกลิ่นเหม็นแล้วก็ไม่มีสีขุ่นแบบนี้แน่นอนนะครับผม นี่นะครับก็คือยี่สิบกิโลกรัมนะครับ เราใส่ลงไปแล้วนะครับทั้งบ่อ นั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับเราจะมาเก็บ ผลข้อมูลกัน เราๆประมาณ สี่สิบแปดชั่วโมงนะครับอีกทีหนึ่งว่าจะมี ผลเสียกับปลาหรือไม่หรือว่ามีปลาตายหรือไม่นั่นเองนะครับผม สวัสดีครับนะครับตอนนี้ก็เป็น หลังจากที่เราทำการทดลองนะครับการใช้สเม็กไทต์กับบ่อปลาทับทิมที่เราจำลองสถานการณ์การเลี้ยงนะครับในบ่อขนาด หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตารางเมตรนะครับอันนี้ก็เป็นเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงนะครับหลังจากที่เราใส่สเม็กไทต์ไปแล้วนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราจะมา ให้พี่ๆดูกันนะครับตอนนี้นะครับจากที่ผมดูข้างต้นเนี่ยมันยังไม่มีการตายของปลานะครับซึ่งเรา สรุปได้ว่านะครับสเม็กไทต์เนี่ยไม่ได้ส่งผลเสีย หรือว่าทำให้ปลาทับทิมตายได้นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองขุนอาหารเรียกขึ้นมาเผื่อพี่ๆไม่เห็นนะครับว่า มีปลาอยู่ไหมลักษณะปลาตอนนี้ก็ยังแข็งแรงอยู่นะครับมีการฮุบอาหาร อยู่ปกตินะครับกินอาหารปกติเลย ด้านล่างนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่าตัวผงสเม็กไทต์นะครับที่เราใส่เพราะว่า ถ้าเป็นพื้นดินเนี่ยมันจะละลายไปกับพื้นดินนั่นเองนะครับตัวนี้จะดูดซับพวกของเสียต่างๆได้ด้วยแก๊สแอมโมเนียแก๊สไนไตรนั่นเองแก๊สไข่เน่าต่างๆนะครับถ้าเราใส่ไปปริมาณ ยี่สิบ กิโลกรัมนะครับต่อพื้นที่แค่สองตารางเมตรหรือว่าราวๆประมาณ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ตารางเมตรนั่นเองนะครับปกติถ้าสเม็กไทต์ใส่จริงๆก็ใส่กันแค่หนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่หรือว่ายี่สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่นั่นเองนะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูเลยว่ามันไม่มีผลเสียต่อปลานะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายน้ำให้ดูด้วยว่ามีตัวปลาอยู่จริงๆแล้วก็เดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้ยาวๆเลยนะครับผมจะมีการเติมออกซิเจนนะครับด้วยเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนแล้วก็ ค่อนข้างฝนตกหนักนะครับในจังหวัดอ่างทอง คราวนี้ผมก็จะถ่ายน้ำไปเรื่อยๆนะครับจนน้ำแห้งนะครับเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูเห็นตัวปลากันด้วย ว่าเราทดลองโดยมีตัวปลาอยู่ด้านในจริงๆนะครับ ที่ผมใส่ไปอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ ตัวนะครับในพื้นที่เท่านี้ ปลาจะเป็นปลาไซส์ประมาณสองนิ้วถึงสามนิ้วนะครับก็ค่อนข้างที่จะ เป็นรุ่นและรุ่นๆแล้วนะครับแต่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับผม เดี๋ยวเรารอช่วงถ่ายน้ำไว้ก่อนนะฮะ อันนี้ก็ปริมาณน้ำลดไปพอสมควรแล้วนะครับก็เริ่มเห็นตัวปลานะครับสำหรับพี่ๆที่สงสัยนะครับถ้าเกิดนำสเม็กไทต์ไปใช้ แล้วน้ำจะขุ่นเหมือนที่เรามีทำการทดลองหรือไม่นะครับผมจะอธิบายอย่างนี้นะครับเพราะว่า ในแปลงทดลองเนี่ยเราสาธิตในการใช้สเม็กไทต์ที่ค่อนข้างเกิน overdose นะครับหรือว่าค่อนข้างมากกว่าพื้นที่ถ้าเราใช้ในปริมาณที่แนะนำหรือว่าเหมาะสมกับพื้นที่เนี่ยการขุ่นของน้ำจะไม่มีนะครับเพราะว่าสารจะสามารถ กระจายตัวหรือว่าสลายตัวไปได้นั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆที่เลี้ยงปลาสวยงามหรือว่าอยากจะนำไปใช้ในการเลี้ยงปลานิลหรือว่าปลาทับทิมในบ่อนะครับไม่ต้องกังวลเรื่องน้ำจะขุ่นหรือว่าน้ำจะเป็นตะกอนเยอะๆนะครับเพราะว่าตัวนี้ถ้าเราใช้ในปริมาณที่เหมาะสมคือคำแนะนำก็คือหนึ่งกระสอบต่อหนึ่งไร่หรือว่ายี่สิบกิโลกรัมต่อหนึ่งไร่นะครับก็จะสารพวกนี้จะสลายไปกับน้ำแล้วก็จะช่วยจับพวกแก๊สแอมโมเนียแก๊สไข่เน่าในไตไนเตรตได้นั่นเองนะครับจะไม่ทำให้น้ำขุ่นแน่นอนครับผม นี่นะครับก็เริ่มเห็นตัวปลาแล้วนะครับขึ้นลอยขึ้นมา แต่ว่าน้ำยังมีเยอะอยู่เมื่อกี้ลอยขึ้นมาพอสมควรแล้วครับเริ่มเห็นรอยปลาละ อันนี้เราใส่ปลาจริงๆนะครับแล้วก็มีการทดลองจริงๆกับสเม็กไทต์นะครับโดยใช้เวลานี่ประมาณสี่สิบแปดชั่วโมงนะครับหรือว่าประมาณสองวันตั้งแต่เริ่มเริ่มที่เราใส่เข้าไปนะครับผม อาการปลาก็ยังดูแข็งแรงอยู่นะครับ กลิ่นน้ำไม่มีกลิ่นนะครับเห็นว่าสีค่อนข้างที่จะดู มีสีนิดหนึ่งเนี่ยแต่กลิ่นน้ำไม่มีเลยหรือว่า เขาเรียกว่ากลิ่นเศษพวกขี้ปลาหรือว่ากลิ่นอาหารโคลนใต้ดินเนี่ยไม่มีกลิ่นนะครับเพราะว่าตัวสเม็กไทต์เราเนี่ยไปช่วยจับกลิ่นได้นั่นเองนะครับ หรือว่าจับแก๊สต่างๆที่มันส่งกลิ่นเหม็นหรือว่ากลิ่น เน่าเสียในบ่อปลาบ่อกุ้งนะครับทั้งหมดเลย เริ่มเห็นตัวปลาแล้วนะครับอันนี้มีปลาจริงๆนะฮะในบ่อนี้เป็นปลาทับทิมนะครับ ผมใส่ไว้ประมาณห้าสิบตัวนะครับในบ่อนี้ตั้งแต่เริ่มทดลองนะครับ แล้วผมมีเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับถ้ามีการใช้สเม็กไทต์ควบคู่ไปกับ ตัวจุลินทรีย์ย่อยสลายขี้เลนก้นบ่อของเราด้วยเนี่ยจะทำให้บ่อมีความสะอาดมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ สำหรับพี่ๆท่านใดที่มีกังวลเรื่องการเขาเรียกว่าการดูดขี้เลน หรือว่าราคาการดูดขี้เลนหรือว่าลอกหน้าเลนเนี่ยต่อรอบเนี่ยมันค่อนข้างสูงเนี่ย ก็แนะนำให้ลองนำตัวสเม็กไทต์กับตัวจุลินทรีย์ย่อยสลาย ขี้เลนก้นบ่อของเราไปลองใช้ได้เลยนะครับจะสามารถช่วยลดต้นทุนในเรื่องการลอกขี้เลนหรือว่าสลายขี้เลนได้ด้วยนั่นกัน เหมือนกันนะครับผม อ่านี่มีเริ่มเห็นหลังปลาแล้วนะครับปลาของเราเนี่ยจะไซส์อยู่ประมาณสามนิ้วสองนิ้ว ประมาณนี้นะครับอยู่ประมาณห้าสิบตัวในพื้นที่ ประมาณ หนึ่งจุดแปด ตารางเมตร หรือว่าตีว่าสักสองตารางเมตรก็ได้ครับ เมื่อรอบที่แล้วเราก็ทดสอบกับปลานิลไปแล้ว อันนี้ก็เป็นปลาทับทิมอีกชนิดหนึ่งเป็นปลาที่อยู่ในตระกูลเดียวกันกับปลานิลนะครับ จะเห็นได้ว่าไม่มีผลเสีย นี่นะครับดูปลายัง ดูแข็งแรงนะครับว่ายปกตินะครับไม่ได้มีผลเสียอะไรเลย อันนี้ก็จะเป็นเอ่อ เขาเรียกว่าตัวสเม็กไทต์นะครับที่เราใส่ไป นะครับผม ค่อนข้างเยอะหน่อยนะครับเพราะเราอันนี้เป็นการทดลองสรุปได้ว่านะครับการใช้สเม็กไทต์กับตัวการเลี้ยงปลาทับทิมนะครับไม่ได้ส่งผลเสียหรือว่าทำให้ปลาตายได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสาธิตของทางบริษัท THAI GREEN AGRO หรือว่าชมรมเกษตรปลอดสารพิษของเรานะครับในเรื่องการใช้สเม็กไทต์กับการเลี้ยงปลาทับทิมนะครับหรือว่าการเลี้ยงปลาต่างๆนั่นเองนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดนะครับอยากให้เรามาทดสอบอะไรให้ดูหรือว่าอยากได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนก็สำหรับพี่ๆท่านใดที่ได้ความรู้มากน้อยเพียงใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามกันไว้ครั้งหน้าเรามีการทดลองอะไรดีๆเราจะมาทดลองให้พี่ๆได้รับชมกันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม <laughs>